แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมโจ๊กไอศครีมครับผม ผมบอกเลยว่าหน้าตาผมอาจจะไม่น่ามองแต่ถ้าได้ลองจะร้องว่า try again นะ
สุดยอดภาษาอังกฤษก็ดี
แล้วได้ข่าวว่าคุณแรปได้ด้วย
แรปได้ครับผม
คุณแรปภาษาอะไรได้นะ
ภาษาจีนได้
อุ้ยจริงเหรอ
เจ๋งอะ
ถ้าเรามี beat มาให้คุณแรปได้เลยป่ะ
ได้ฮะ
บีทมาเชียร์
โยโย่
โอ้โยโยโย
เชวัที่ใสสาวที่ชายชายชี้ชาววัที่ฟ้าวัที่เซชาวัที่ซาชาไว้พอ
เชีย
ที่จะวัวชายชายชี้ชาละวที่ซาวัจะยืนเชวั
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลด้วย
วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาร้องแลกแจกเงินแล้วเราก็มีความยินดีที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โหไอ้คำว่าร้องแลกแจกเงินภาษาจีนที่คุณแรปมันคือ
เฉาชี่เฉยเสาเซ่
เฉาที่สวยเสาเช่
ใช่ฮะ
อิตาลีได้ไหมภาษาอิตาลี
อิตาลีได้ครับผม
music มา ชี
คิสเปรเมีย
ยาคือมาชาเพียพ่อพ่อเฮ้เฮ้คือมาโยอ่ะ
อ้าวพอแปล
ภาษาอิตาลีร้องแลกแจกเงิน
ร้องแลกแจกเงินเทียโคลมงครูลิต้า
เทียโครมงสุริต้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะถึง
แล้วเมื่อกี้มันอยู่ในใน
พี่ต้องพี่ต้องตั้งใจฟังมันจะซ่อนไว้ตรง
ไม่ผมบอกเลยผมเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจฟังคุณมากเพราะว่าภาษาจีนกับภาษาอิตาเลียนคุณเต็มหน้า
ภาษาอิตาลีร้องแลกแจกเงิน
อ่ะอีกสองลงก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อิตาลี
ไหนบอกว่ามันจำได้ไง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ให้นึกก่อนให้นึกก่อน
เตียตรงมงครูซ่าอะไรเนี่ย
ไม่มีความสามารถนะคุณเนี่ย
ครับผม
จบด้านไหนมา
ผมจบจบดนตรีสากลครับ
โอ้โห
เอกไว้ผมเรียนไว้คลาสสิกเรียนโอเปร่าอะไรเงี้ยครับ
หุย
เฮ้ย
ยากนะคะ
จริงเหรอ
ได้สิ
เพราะนั้นโจ๊กก็ต้องรู้เกี่ยวกับเสียงโอเปร่า
ใช่ครับผม
ร้องได้ป่ะ
ร้องได้ฮะ
สักนิดนึง
ฟริทิมบานิชิมบานิสเวกเลีย เมียนิเนตาสเวกเลียตาเมียนิเนตา Action non dormo più
เออนี่ของจริงของ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เมื่อกี้ผมร้องอะไรไปฮะ
ไม่รู้
ไอ้ที่เรียนมาไงที่เรียน
อ๋อที่เรียนมา
โอ้โอเปร่าโอเปร่า
แล้วมันมีโทนเสียง
มีโทนเสียงครับ
คุณอยู่ในโทนเสียงอะไรคะ
ผมเป็น dramatic tenor ครับ
อ๋อ
dramatic
dramatic tenor
อ๋อเสียงจะใหญ่
เสียงมันจะเป็น
drum bass
มันจะมีสี่สี่เสียงเสียงสูงผู้หญิงเสียงสูงผู้ชายเสียงสูง
อุ้ยนี่เขาเรียนจริง
อะไรอย่างงี้
โอ้โห
ถ้าสูงผู้หญิงจะเป็นโซปราโน
อ๋อ
อาโต้แล้วก็เอฟเฟโซ
ไอเอฟ
เอสเปรสโซ่กาแฟหรือเปล่า
มันเข้มไหม
ใช่อันนี้ไม่ตาแข็งกันทั้งคณะเลยฮะ
อันหลังไม่คุ้น
ใช่ร้องไปตาแข็งไม่หลับไม่นอนเลยเนาะ
นี่เชื่อนะเนี่ย
ตาแข็งไม่หลับไม่นอน
เอสเปรสโซ่ครับผม
มีคนถามผมว่าไปทำรายการผีเนี่ยไปเล่นตลกในละในบ้านผีเนี่ยกลัวผีไหมผมตอบณตรงนี้เลยว่า
ไม่กลัว
ไม่มีกินน่ากลัวกว่าเยอะ ผมจะบอกเลยว่า รวยเมื่อไหร่ค่อยกลัวผี ตอนนี้ผมยังไม่รวยเลยครับพี่เอพอมีให้ผมรวยสักรายการไหมครับพี่ ผมจะได้กลัวผีกับเขาสักที
อ๋ออยากจะกลัวผีแล้วใช่ไหม
ครับผมอยากกลัวผีมากครับ
ดูดูเขาตลอดเลย ก็มีเสน่ห์มากค่ะ
มันต้องดูตลอดครับเพราะว่าถ้าไม่ดูก็ต้องหลับแล้วล่ะฮะ
เฮ้ย
ไม่
ยืนตรงหน้าอยู่งี้ไม่ดู
เขาอุตส่าห์ชมคุณ
อ๋อเหรอฮะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
หนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะ
อ๋อเหรอครับ
เออดูตลอดเลยค่ะ
อ๋อก็ต้องดูตลอดเมื่อกี้ยืนร้องตรงนี้
ดูในคลิป
อ๋อครับผม พี่ชาวมีคลิปแบ่งบ้างไหมครับ
มีฮะมีฮะตอนนี้มาใหม่ครับผม
เหรอฮะเป็นอะไร
อะไรนะฮะ
เป็นอะไรฮะ
น้องเฟรมเชียงใหม่ฮะ
ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าบ่อยครั้งผมอาจจะเสียงแหบไปบ้าง อาจจะไปทำไม่เหมือนในแผ่นเสียงก็เป็นไปไม่ได้
ต้องขอบคุณข้างๆด้วยนะ
ขอขอบคุณข้างๆบางวันผมอาจจะล้มป่วยแทบเนื้อประดาตายแต่วันนี้ผมก็ต้องออกมาทำการแสดง
ด้านนี้ก็ต้องขอบคุณ
มึงมาทีเดียวมา